สวัสดีครับร้านช่างหนึ่งนนทบุรีนะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องก่อนส่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้นะครับอันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมทีเดียวเลยห้าเครื่องนะครับหกเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น iPad Air สอง ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ ตัวนี้เปลี่ยนจอนะครับ เจ้าเดียวกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับทุกเครื่องประกอบกับสวยเหมือนเดิมนะครับ ประกอบสนิทเหมือนเดิมทุกตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องตัวนี้เปิดไม่ติดซ่อมเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ก็ ใช้งานได้ ปกตินะครับ รุ่นเดียวกันหมดเลยส่วนตัวนี้ ตัวนี้มาซ่อมอาการ กล้องถ่ายรูปไม่ได้นะครับกล้องหลัง อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดหกเครื่องนะครับของลูกค้าเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดเหมือนกันนะครับชาร์จไฟไม่เข้านะครับเป็นที่เมนบอร์ดนะครับตัวนี้ก็ ซ่อมเรียบร้อยก็ทั้งหมด หกเครื่องนะครับ ลูกค้าเจ้าของเดียวกันหมดเลยนะครับอันนี้ส่งมาซ่อมก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็รอเดี๋ยวรอลูกค้ามาเอานะครับ ทุกเครื่องที่ซ่อมนะครับมีประกันหลังซ่อมทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับซ่อมกล้องซ่อมเมนบอร์ดนะครับสำหรับลูกค้าที่ ใช้ iPad อยู่นะครับและเครื่องของท่านมีปัญหาสามารถส่งมาซ่อมได้นะครับร้าน อิคคิว เทเลโฟน หรือว่าร้านช่างหนึ่งนนทบุรีนะครับ อยู่ตรงแยกสามัคคี หน้าปากซอยติวานนท์สี่สิบห้านะครับร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ ส่วนมากถ้าหยุดก็จะหยุดประมาณกลางเดือนนะครับโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่ มุมจอด้านซ้ายบนนะครับหรือว่าจะ add Line มาสอบถามเพิ่มเติมได้ก่อนนะครับเกี่ยวกับอาการเสียก็ ตรงมุมจอด้านขวาบนนะครับ เครื่องทุกเครื่องที่ซ่อมมีประกันหลังซ่อมหมดนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเครื่องของตัวเองค่าใช้จ่ายจะเสียเยอะหรือเปล่าในการซ่อมสามารถเอาเครื่องเข้ามาเช็คก่อนได้นะครับทางร้านเช็คประเมินราคาให้ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเช็คประเมินราคาแล้วลูกค้ายังไม่พร้อมซ่อมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็ ไม่คิดค่าตรวจเช็คนะครับไม่มีค่าแกะเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับร้านช่างหนึ่งหลายคนสงสัยว่ามีหน้าร้านอยู่จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นร้านนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าร้านนิดนึงนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ร้านจะอยู่ตรงป้ายรถเมล์เลยนะครับ อยู่หน้าปากซอยติวานนท์สี่ห้าที่ถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยสามัคคีนะครับ อยู่จังหวัดนนทบุรีนี่ก็ เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ มีหน้าร้านอยู่จริงนะครับสำหรับลูกค้าที่จะส่งเครื่องมาจากต่างจังหวัดไม่ต้อง กลัวนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เครื่อง iPhone iPad ของท่านที่มีปัญหานะครับ ทางร้านรับซ่อมนะครับ ก็สามารถส่งมาซ่อมได้ที่อยู่ก็อยู่ใต้ YouTube เลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ